สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ่อบ้านเข้าครัวค่ะ อยากทานลาบเหนือ คุณพ่อบ้านบอกว่าลาบเหนือวันนี้ไม่ครบเครื่องนะ ตามที่มี
ตอนนี้คุณพ่อบ้านจะปรุงลาบแล้วนะคะ เราได้เครื่องมาพร้อมแล้วค่ะ เป็นพริกลาบนะคะ พริกลาบ
ลาบสำเร็จรูป
สำเร็จรูปนะคะ สับหมูใส่ผักแพรวแล้วก็เป็นเครื่องพวกตับกับหนังนะคะ ใส่พริกลาบเข้าไปเลย ใส่เยอะน้อยแค่ไหนคะ
พอแล้วมันจะเผ็ดเกิน
ใส่ประมาณนี้นะคะ
ใส่พริกลาบกับมะแขว่นที่โขลกไว้ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันกับหมูสับและเครื่องค่ะ
แล้วก็คลุกเคล้าพริกลาบให้เข้ากับเนื้อหมูนะคะ กับเครื่องค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นกระเทียมทอด ใบมะกรูดทอด แล้วก็ไส้ทอดนะคะ อันนี้เป็นของทอดหอมมากเลยค่ะ ก็ใส่ไปกับลาบนะคะ ใส่แบบนี้เลย กะละมังคลุกเคล้ามันเล็กไปไหมคะพี่
มีถุงมือนะ
อืม ถ้าใช้ถุงมือหรือว่ามือในการคลุกเคล้านะคะ มันจะเข้าเนื้อ จะเข้ากันได้ดีเลยค่ะ
ไอ้ดอกแค่เอาไปผัดกับไข่เด้อที่เก็บให้เมื่อวานเนี่ย ดีนี่ก็พรุ่งนี้จะไปปักช่อง
หอมมากเลยค่ะ
ถึงตอนนี้พี่แขไขกำลังหาถุงมือให้คุณพ่อบ้านขยำลาบค่ะ
เอามือขยำไหมคะ มันก็จะสะใจ
ให้มันเข้า
เห็นไหม
ไหมคะ
เครื่องเข้าเนื้อ
ต้องใช้มือขยำ
ไม่ไอ้พวกเนี่ยเวลาเขาขยำ
ลาบเหนือเจ้า ลาบหมู ใส่เครื่องทอดกรอบ
ไม่มีเลือด ไม่มีเลือดนะจ๊ะ
ไม่มีเลือดค่ะ วันนี้คุณพ่อบ้านบอกว่า ลาบหมูวันนี้ไม่มีเลือด
ไม่มั่นคือไม่มั่นใจระบบการเอาเลือดของเขา
เลือด
มันไม่เหมือนบ้านเราไง
เลือด
บ้านเราเรามันเอาในโครงมีเลือดผสมน้ำก็มี
เข้าเครื่อง ต้องใช้มือขยำแบบนี้ค่ะ หอมกลิ่นเครื่องที่ทอดกรอบมากเลยค่ะ ใบมะกรูด กระเทียม หอมมาก
ตะไคร้
มีตะไคร้ทอดด้วยนะคะ หอมพริกลาบแล้วก็หอมมะแขว่นค่ะ
บ่เดี๋ยวไปเกลือ
ขาดเกลือ
หาเกลือมา
กระปุกฝาเขียวนะคะ
เดี๋ยวแช่อยู่ในเกลือมั้งที่หรอ
นะผักเครื่องเคียงมาแล้วอันนี้พอแล้ว
ผักแกล้มจ้า ผักแกล้ม หอมหอม
ไปตี้
โอ้ รสชาติขาดเกลือนะคะ เอาเกลือมาใส่ แต่ต้องเอาเกลือละลายน้ำก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะยังไงนะคะ
มันจะค่อนเป็นตี้เป็นตี้
<laughs> ค่อนเป็นตี้เป็นตี้ อ้าว เทน้ำเกลือลงไปแล้วค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
พอละเพื่อละหมูก็พอแล้ว
ผักกินกับลาบค่ะ แล้วก็ลาบหมูนะคะ โอ้ น่ากินมาก มีผักจากสวนหลังบ้านนะคะ ยอดมะกอก สะระแหน่ กระถิน ข้าวตอง ผักชีค่ะ แล้วก็มีลาบนะคะ ลาบเหนือใส่
แก้ข้าว
<laughs> มีน้ำแก้คาวด้วยค่ะ
ลองกินบ้วยปะกะ